สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A_WAY_NEW นะครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้คือซีรีส์ทีมสายฟรีงบน้อยแต่ใจเกินร้อยนะครับ คำว่าสายฟรีของผมคือเราจะไม่มีการเติมเงินเข้าไปในเกมเลยนะครับ แม้แต่สักบาทเดียวนะครับ ซึ่งมันอาจจะฟังดูเกินจริง แต่เราจะลองพิสูจน์กันดูครับว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ว่า เกมนี้เนี่ยคือถ้าไม่เติมเงินเนี่ย มันจะสามารถไต่ไปแรงค์สูงๆได้ไหม หรือจะไปได้ถึงแรงค์ไหน คือก็เอาเป็นว่าถ้าผมทำทีมนี้ไปได้ถึงแรงค์โปร3เมื่อไหร่นะครับ ผมจะสุ่มแจก ID นี้นะครับให้กับคนที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมซีรีส์สายฟรีนี้กันเยอะๆนะครับ ส่วนจะแจกยังไงเนี่ย ผมจะบอกเงื่อนไขในการแจกอีกทีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันเยอะๆนะครับ ในส่วนของแทคติกของทีมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นแทคติกประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแผนการเล่นก็จะเป็นแผน 4-2-2-1-1 นะครับ ซึ่งมีพี่โก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ย เป็นหน้าเป้า ซึ่งพี่โก้ปีนี้เนี่ยผมได้มาฟรีนะครับ จากกิจกรรมที่เขาแจกนะครับ ซึ่ง ID เนี่ยผมเปิดไว้นานแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมาทำทีมเล่นนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็จะเป็นนักเตะจากการ์ดฟรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็พอเล่นได้ครับในระดับเริ่มต้นนะครับ ที่เราจะมาเริ่มเล่นทีมสายฟรีกัน ในส่วนของแท็กติกนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับ ในส่วนของแผนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มที่แมตช์แรกกันเลยนะครับ เอาไปแล้วครับลูกนี้ โดนบุกก่อนครับ คาร์ลอสโยนลูกนี้ โอ้โห แล้วคราวนี้ยิงไม่เข้าครับ อ้าวผมเคลียร์มาได้ครับตอนนี้ ริยาดมาเลส สับไปแล้วครับลูกนี้ ลากไป ลากเข้าไปกระชาก ล็อก โยน พี่โก้ครับ โอ้โห พี่โก้ โหม่งออกครับ ลูกนี้อีซิกไหลให้พี่โก้ครับลูกนี้ พี่โก้ลากล็อก ล็อก 2-3 ที โอ้โห แต่ว่าไปยิงไปติดครับ อ้าว ลูกนี้แย่งมาได้ครับ และจะบุกขึ้นมาครับ อีลิซิก พี่โก้ อีลิซิก อีลิซิก ล็อก ไหลให้พี่โก้ลูกนี้ พี่โก้ โอ้โห ยิง โอ้ติดเซฟไปแล้วครับ พี่โก้นี่3 ทีนะครับ ลูกนี้อีลิซิก ชิปให้มาเลส มาเลสไปที่ริมเส้นนะครับ มาเลสโยนลูกนี้ ติดครับ เอามาเลสยังเคลียร์กลับเข้ามาได้ อีลิซิกลูกนี้ซัด โอ้โห เรียบร้อยครับ แหมไม่เหลือครับ อิลิซิกลูกนี้ต่อไข่แล้วลาก หมุนหนึ่งที ให้พี่โก้ยิงเรียบร้อยครับ
Nice.
แมตช์ที่2นะครับ อิลิซิกมาเลสล็อกไหลให้อิลิซิกลูกนี้ กด low driven shot ครับลูกนี้ คมๆไปเลยครับลูกนี้แม่ อ้าวลูกนี้แล้วผมจะโดนป่ะครับเนี่ย อ้าว หลุดมาแล้วครับ เซฟได้อ้าว เอายังไงครับชิมิคาร์กองหลัง โดนครับ โดนแบบไม่น่าโดนครับกองหลังไม่เคลียร์ครับลูกนี้ อ้าวเราจะโดนบุกอีกรอบไหมครับเนี่ย โยนลูกนี้เอ้า โอเคครับรายการเคลียร์มาได้ อีลิซิกลูกนี้ล็อก แล้วลากไปเองครับลูกนี้ ยังมีพื้นที่ครับ ล็อก 2-3 ที แล้วไหลให้ มาเลคิโอโอ้โหยิงไปไหนแล้วครับนั่น ออกมาไหลให้พี่โก้ครับลูกนี้พี่โก้ โชว์ความแข็งแกร่งอ้าวมาเลสไหลให้พี่โก้อีกทีครับ ล็อกแล้วยิงโอ้โหกด low driven shot เลยครับ เป็นลูกยิงที่มีประโยชน์มากครับ ลูก low driven shot นี่ ฮาคิมี่ บล็อกบาร์ล็อก โชว์ทักษะ แล้วมาที่พี่โก้ครับ พี่โก้ อีกที ไหลให้ คังจินลียิงโอ้โหกด low driven shot อีกแล้วครับแม่3ลูกติด เอาครับติดบล็อกบาร์ไหล มาที่อิลิซิกไปที่พี่โก้ ออกข่ายล็อก ไหลให้ คังจินลี ยิงเอา3อีกทีครับแม่ ส้มหล่นครับ มาที่เกมที่3นะครับเกมสุดท้ายครับ เขาต่อบอลกันอ้าวดักไว้ได้แล้วครับ อีซิกไหลมาให้พี่โก้ โดนดักได้ อ้าวยังติดครับกองกลางไหลมาที่ คังจินลี อิลิซิกไปที่พี่โก้พี่โก้ซัดอิลิซิกซ้ำครับลูกนี้แม่
Got him! Got him!
ออกบาดักไว้ได้ลูกนี้เอา โอเคครับไลกาดไหลมา อิลิซิกไหลให้พี่โก้ครับลูกนี้พี่โก้กระชากมา ความเร็วโอ้โหยิงคมจริงๆครับลูกนี้ เฉียบขาดครับ เอาลูกนี้ผมจะโดนบุกนะครับ กรีนวูด ไปที่เอ็มบัปเป้ เดอะบอยไม่ถึงเดอะบอยครับติดไลกาดดักไว้ได้ เอาแล้วไปจ่ายติดเขาครับลูกนี้ บูโน่ ติดเซฟครับลูกนี้ โชว์เซฟสวยๆ ลูกนี้โยนเตะมุมมาเอ้า โดนครับ อีลิซิกลูกนี้อ้าวทางจีนลี ไหลมาให้พี่โก้ ลูกนี้กระชากยังไงไหลอีลิซิกเรียบร้อยครับ เอาแล้วครับลูก set piece อีกแล้วครับ ลูกนี้มาวานบิซาก้าเดอะบอย ไปที่กุลลิต วานได วานบิซาก้าบูโน่ผมจะโดนไหมครับเนี่ย เซฟไม่ได้เอ้า โดนลูกซ้ำเหมือนกันครับ เอามาพี่โก้ อาคิมี่ยังไงครับอาคิมี่ตอกไข่ลูกนี้เอ้าเข้าไปกรอบเขตโทษ เอ้าโดนครับ จุดโทษครับ กุมหัวเลยครับวานบิซาก้า บ่นกับตัวเองครับไม่น่าเลยกูครับ โดน เพื่อนมาชนนะครับไปโดนอีกทีหนึ่ง เอาละครับลูกโทษ ซัดไปไม่เหลือครับ โอเคครับ จบปิ้งครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ซีรีส์ทีมสายฟรี งบน้อยใจเกินร้อย EP ที่ 1 นะครับ ยังไงก็ลองติดตามรับชม รวมถึงคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนหนึ่งผมหวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังเริ่มเล่น หรือกำลังจะหัดเล่น FIFA Online 4 ทำทีมสายฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายว่า ถ้าไม่เติมเงินจะสามารถเล่นได้ไหมนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมก็มีคำคมอยากจะฝากไว้ให้ทุกคนนะครับ ติดบุหรี่เป็นมะเร็ง ติดมะเสงเป็นมะแม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ